Explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão.
คำเตือน เนื้อหาอาจมีคำหยาบภายในวิดีโอ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
แอทยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปดบริการฝากถอนเร็ว บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรานะครับผม FuZz TV นะครับผมมาสร้างความสนุกเฮฮานะครับ เป็นรายการ Ghost Variety นะครับผม อ่า ก่อนอื่นแล้วครับ ผมต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนเราเข้ามานะครับผม ยูฟ่าคิงนะครับหนึ่งแปดแปดนะครับ at ยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปด
แอทยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปดบริการฝากถอนเร็ว บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่าโอเคครับผมมาพบกับทีมงานเราอีกสองคนนะครับ
ถือ
อ่า
ถือดิ
สวัสดีครับผม
โอเคครับผม อันนี้ผมแม็กฟักนะครับผม
สวัสดีครับผมกล้าครับ
สวัสดีครับผม โอเคครับผมเราพร้อมที่จะไปพิสูจน์ในบ้านกันหรือยังครับผม
มืดมากเลยครับท่านผู้ชมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ใช่ครับ จะมองไม่เห็นอะไรเลยของเราแบบคือประวัติย่อๆนะครับผม ก็สร้างครับที่สุสานนะครับ
โอ้ยเฮีย
เอ้ยอะไร
เล่นเลยเนี่ย
อะไร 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 โอ้
อะไร
มันจะตั้งรัวเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันมีพลังงานบางอย่าง น้องแม่งติดไฟ ไอ้เหี้ย
ร้อนเลยนะ
น้องแม่งติดไฟไอ้สัส
ไป
เวลามาโอเคครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านหลัง โอเคสถานที่แรกของเราเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถานที่ อ่า คล้ายๆว่าสร้างเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ป้อมยามเหรอ
เป็นห้องน้ำปะว่า
ห้องน้ำอาจอาจจะเป็นป้อมยามก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ป้อมยามป้อมยาม
อืม โอเค เดินเดินเข้าไปเดี๋ยวจะให้น้องเดินเข้าไปพิสูจน์ก่อนนะครับ
โอ้ยเฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดับดับดับ
โอ้ยที่แรงครับจากนี่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ย แรงแรงแรง
พลังงานบางอย่าง
แรงนะแรงนี่
โอเคครับตากล้องเข้ามาตากล้องอ๋อครับผมเราพิสูจน์กันครับ
เป็นห้องน้ำ
เออ
โอ้ท่านผู้ชม
ดูดิมีอะไรบ้างวะในนี้
น่าจะเป็นห้องห้อง
เป็นห้องกว้างๆนะ เป็นห้องกว้างๆอ๋อ โอเค เป็นห้องกว้างๆนะ
นี่ห้องนอนยังไงเนี่ย
เออสวยสวยกัน
อ่า จะพอบได้อยู่ อุ้ย เหี้ย
นะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เราจะเข้าไปในตัวบ้านแล้วนะครับผม
เดินหน้าต่อไปครับ
อ่า ขออนุญาตนะครับ ผมขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับผม อีกหนึ่งรอบนะครับ at u f a king นะครับหนึ่งแปดแปดนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและให้โอกาสเรานะครับผม ขอบคุณนะครับ อยากได้เงินนะครับ เล่นเกมอยากได้เงินนะครับ บาคาร่ามวยหวยคาสิโนมีหมดนะครับผม กูก็ระแวงข้างหลังเนี่ย <laughs> กูก็ระแวงข้างหลังเนี่ย แอดไปนะครับผม at u f a king นะครับ at u f a king หนึ่งแปดแปดนะครับ at u f a king หนึ่งแปดแปด
เอาเลย
ป่ะเรา
เริ่มแล้วครับ
เสียด้วย ขึ้นมาเลยมันไม่มีอะไรหรอกครับ อุ้ยเหี้ยเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาก้ามึงถือ pop-up ดีกว่า
มาเดี๋ยวถือ pop-up
มึงมาอยู่ฝั่งขวากูดีกว่า
อันอันนี้คือสายยาวเลย
หุ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์ต่อ
ไอสัตว์ตกใจเหี้ยสายไฟ
อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้อยู่ในตัวบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะผมจะพาไปสำรวจตัวบ้านนะครับ ไป
ดูรอบๆครับหุ้ยเหี้ยสายไฟไอสัตว์ตกใจ
มึงอย่าพากูหลอนดิ ไอ้เหี้ยล้อจะฟรีออกไปอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมีร่องรอยเหมือนมีคนมาอยู่เลยครับมีศาสตร์หนึ่งผืน
ไหนใช่เหรอ
ไปดูกันเลยครับ
ไหนดูดิ เฮ้ยเหี้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวดับไม่ทัน
เฮ้ยเขาบอกว่าห้ามนอนทับที่คน บีมลองดิ
เออ
อันนี้คนเหรอ
เออลองดูลองนอนเลย
เนี่ยนะ
เออนอนเลยนอนเลยเออนอนเลย
เอาปูดิอุ้ย
เอาก็กลัว
ปูก่อนเออปูเหมือนคนนอนอ่ะ
มีกล่องนมด้วยวะ ดูเพื่อนผู้ชมแม่งหลอนมากเลยครับเดี๋ยวเรา ลองให้เพื่อนนอนดูก่อนครับเกิดอะไรไหม
สบายเพื่อน
เป็นไงบ้างเพื่อน
นิดนึงอ่ะ
ไปเราไปถ่ายให้มันนอนอยู่เนี่ย
เออเราไปถ่ายให้มันนอนเลยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยไฟลุกโอ้โหสัตว์ เหี้ยอะไรวะ
โอ้แรงมากเลย
เหี้ย
อุ้ยไปเราไปสำรวจซ้ายมือก่อนเลยครับห้องแรก
ด้านนี้เลยมาด้านนี้ก่อน
เอาไปมาเริ่มไม่หลอนแล้วไม่สนุกแล้วเนี่ย
เอาว่าขวามาครับ
เอ๊ะมันเป็นห้อง
มัน
ห้องแรกเลยพี่แม็กขวามือพี่
ห้องไฟ ใช่เป็น
มันไม่ใช่บ้านนะเนี่ย
น่าจะเป็นอบตป่ะ
เออเหมือนเป็นสำนักงานว่ะ
เออเหมือนเป็นสำนักงานมันมีตู้ไฟตู้อะไรด้วย
เออ
เข้าไปดูดิ เออ ได้
แต่เป็นสำนักงานนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยพึ่งเต็มเลย
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยตุ๊กแก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกล้องหลุดเลยสัตว์ กล้องหลุดไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ย
ตัวเบลเลอร์เลย เรื่องใหม่เมื่อกี้ผมเจอตุ๊กแกแล้วตัวเบลเลอร์นู่นอยู่นู่นแล้วเป็นคนที่แบบว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยกลัวตุ๊กแกมาก กลัวตุ๊กแกมาก โอ้ยกูเหนื่อยว่ะ เมื่อกี้วิ่งเลยนะไปทางนี้ดีกว่า
ห้องนี้สำรวจยังไม่เสร็จเลยพี่
เฮ้ยโอ้โหมีผู้หญิงนี่หว่าใช่ไหม
พี่
พึ่งเต็มเลยเต็มบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวระวัง
พี่
เลย
เดี๋ยวระวังนะระวัง
พี่ ไปห้องตู้ไฟป่ะ
เฮ้ยพึ่งเต็มเลยนี่หว่าพึ่งหมดเลยพี่
เออพึ่งหมดเลย
เฮ้ยเราอย่าตกใจดูครับแตนหนึ่งแตนหนึ่งลังนะครับ โอ้ยที่นี่
ไอ้สัตว์บอกให้กูตกใจมึงเป็นมึงมึงตกใจได้ป่ะ
ตัวเบิ่มเลย
โอ้โหมีแต่พึ่งนี่หว่า
นี่เครื่องไฟไม่ต้องเข้าดีกว่ามั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไล่คนออก
เออ
ไปมันมีเครื่องไฟ
เออ ไปไปไป
ไปไปไป
ไปไปทางนี้ทางนี้
โอ้เสียงพ่ออย่างดังเลย
พึ่งพึ่งพี่แม็กพี่แม็ก
เฮีย
อุ้ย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 
บอกอย่างดีนะเราอ่ะ
เต็มเต็มเลยท่านผู้ชมเกือบต่อยตาครับ
เฮ้ยเฮียเฮ้ยลองเรือมา
ระวัง
อุ้ยรังรังแตนเต็มเลยครับ
เฮ้ยเฮียระวังนะ
มีลูกตุ๊กแกหนึ่งตัวด้วยครับ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นร้านอาหารวะเหมือนอยู่นะเหมือนร้านอาหารอยู่นะ
เออ
คล้ายๆนะ
เอออันเนี้ยเป็นเป็น
โอเคเอางี้ดีกว่าเราเราอ่าเราเข้ามาในเนี้ยเราเจอผึ้งแต่เราไปข้างนอกกันดีกว่า เพราะเราไม่รบกวนสัตว์นะครับอันนี้
โอเคผมรบกวนได้ให้อยู่ที่เอา
เดี๋ยวผมจะพาไปพิสูจน์ทางต่อไปนะครับทางที่แบบว่าเขาบอกว่า เขาเจอวิญญาณเดินอยู่ทางถนนนะครับ ไม่แน่ก็นะว่าเขาอาจจะมาเล่นอะไรกับฟันทีวีก็ได้เดี๋ยวตอนนี้นะครับ FuZz TV นะครับผมกำลังจะพาทุกท่านนะครับไปพิสูจน์ที่เขาว่าเจอวิญญาณนะครับ เดินอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ เขาอาจจะมาเล่นกับฟันทีวีก็เป็นได้นะครับ เดินไป
ไปมาตรงหัวกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟ
โอ้ย
เฮ้ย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 ไฟ
เฮ้ย เฮ้ย
แรงจัดอ่ะ
มึงรู้สึกยังไงครับความรู้สึกเพื่อนเป็นไงครับ
โอ้ ร้อนครับเมื่อกี้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มันที่แรงมากแล้วผม
ความรู้สึกเป็นไงโอ้ยเฮียไฟไฟไอ้สัตว์
อุ้ยไฟ
ไอ้เฮียไฟไฟติดขาตะกล้องไอ้สัตว์
เว้ยอยู่ไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
โอ้ แรงนะ
แรงที่นี้แรงครับ ผมจะบอกว่า
ไอ้สัตว์มึงอะแรงไอ้เฮีย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอ้โอเคครับผมอ้าวแล้วมึงหันเข้าไปไหนกูอยู่นี่ อ่ะ อ่ะโอเคนะครับว่า ตอนนี้นะครับ เราอยู่ณที่ ที่เขาบอกว่ามีวิญญาณนะครับ เดินอยู่กลางถนนนะฮะ เดี๋ยวเรา จะพาไปพิสูจน์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเดินนำกับน้องนะครับ ดูดีว่าเขาจะออกมาเล่นกับ FuZz TV ไหม ไป
หน้าพี่แม็กโคตรอินไอ้เฮียบิมไม่ได้ทำเฮียเลยเว้ยเว้ยตลอดคลิปเลยไอ้สัตว์
เออเออ เออกดคัดไปแล้วอ่ะ
ยัง
นะ
ยังยัง ถ้าคัดเดี๋ยวผมบอก
เอ้ยโอ้โห
กล้ามึงส่องป๊อปตรงกู
นี่ไออันนี้อันนี้มันตรงอะไรอะอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้าเดินไปดูดีกว่าเดี๋ยวให้กล้าเดินไปดูดีกว่า
ปิดไฟปั๊มเลยเหรอ
เอ๊ะ ไม่ต้องครับ
อ่ะ
ต้องปิด pop-up เดี๋ยวกล้าเดี๋ยวกล้าเดินไปดูดีกว่านี่
ไปฉายไหม
เห็นไหม
เฮ้ย
ไปกล้อง
แล้ว คนวิ่งไม่เร็ว
ไป เอ้ย
อ่ะใครถือ pop-up
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเปิดแล้วเหรอ
ถืออันนี้หน่อยดิ
ไปนะ
มามาถืออันนี้ให้พี่หน่อยดิ
เคลียร์เขาเลย
แล้วก็เดินตามกล้า
แล้วผมต้องเปิดไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเลย
คืออะไรเนี่ย
อ่ะอันนี้ถือถือไปเลยครับถือตามกล้องอย่างเงี้ย
มันคือยังไง
โอเคครับ โอเคครับ ไปก้าเราเข้าไปกันดีกว่า
ไป กล้องส่องไปทางนี้ส่องส่องไปทางนี้
เฮ้ยเดินดีๆนะโอ้
โอ้โหปีกอะ
โอ้น่าจะเป็นคลองน้ำนะครับ
อะไรเนี่ย เดินช้าๆหน่อยดิเดินเดินช้าๆหน่อย
ดูดู ดู ดูวิวครับ
โอ้ เดินดีๆเดินดีๆ
น่ากลัวมาก
บรรยากาศสวยครับเนี่ย
อุ้ยนั่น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 
ล่วง
ลวกแล้วนะฮะถ่ายถ่าย
เล่นเลยพี่ เล่นตลกอีกอะ ติดตลกอีกแล้วเราอะ
ไอ้ชัดตก
ตลกกันแหละ
นี่ดู แล้วมึงก็ไม่ดึง แล้วก็ไม่ดึง นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นป่าใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้เป็นป่า
โอ้ยขอเป็นเหี้ยเลย
ป่าที่นาป่ะน่ะตรงนั้นน่าจะนาน
เออที่นาเขาใช่ไหม
มันดำ
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรวะเสียงเหมือนวัวเลยวะ
แต่วัวมันน่าอยู่ตรงนี้นะ
เออแต่เข้าใจป่าวว่า บรรยากาศตอนเนี้ย อ่าประมาณตอนนี้อยู่ประมาณสองทุ่ม แล้วบรรยากาศนี่แบบเงียบสงัดไฟไม่มีสักดวงเลยนอกจากไฟ
โทรศัพท์เข้าไอ้เหี้ย
pop-up แล้วเนี่ยไม่มีสักดวงเลย
โทรศัพท์เข้าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
โอ้ย ไป ไปเราเดินเราเดินไปทางที่ที่เขาเจอวิญญาณก่อนปะ
ไปเลยครับ
ไป กล้องตามหลังนะ
ตามมาตามมา
มาเลยครับ
ยกแขนเล่นจะเป็น
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะก้าวิญญาณวิญญาณต้องมีอะไรบางอย่าง เราจะพากันไปพิสูจน์
เดี๋ยวดิ ล้อกูดิไอ้เหี้ย ออกไปทำงาน เอ้าไอ้เหี้ยเปลี่ยนละโพ่
เออ มาครับโอเคครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราอยู่ณทางเดินที่เขาบอกว่าเขาเจอวิญญาณอันนี้ผมมาอยู่ในรูท่อแล้ว ไม่มีที่อยู่ ไม่รู้ว่าทำไง คนไร้บ้าน อ่าโอเคครับอาทิตย์หน้าเราจะพากันไปที่ไหนนะครับผมคอยติดตามชมกันให้ดีๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะ ไอสัตว์เล่นซะตกใจเลยไอ้เหี้ย
เคลียร์ดิเคลียร์ดิแล้วนึงนะ เล่นอะไรเล่นอะไร เล่นอะไรเขาพลิกกล้องกันอยู่ ไอ้ตัวเหี้ยนี่เหี้ยจริงๆเล่นอะไร
สักครั้งหนึ่งนะ
เล่นอะไร
สักครั้งหนึ่งนะ
เล่นอะไร
เฮ้ยถือ pop-up ทำควยอะไรวะไอสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยนี่กวนตีนแล้วครับเดี๋ยวดูหน้าไว้ดูหน้าผมไว้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไฟลุกไอ้สัตว์ไฟลุกโอ้ยโอ้ยร้อนนะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
โอเค แม่งปิดกล้องยังไม่เสร็จเลยแม่งเฮ้ยข้างหลัง ไอสัตว์นี่ตัวเด็ดจริงๆ
กันเห็นแล้ว เฮ้ย
ส่องไฟมาบนหัวผมดีครับ
เชื่อไหมเดินสามรอบ <laughs> กว่าจะเดิน
เออเดินสามรอบเมื่อกี้
กว่าจะได้พอบแม่งเดินสามรอบเลยสัตว์
ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่รถกันนะครับเพราะตรงนี้เรามาแล้วเราจะไม่ไปกวนสัตว์ หรืออะไร
สรรพสิ่ง ที่เขาอยู่อาศัยอยู่ตอนนี้
ตามอันนี้ ใช่ครับ ตรงนี้เป็นคลองนะครับดูครับ น่ากลัวมากเลยครับ
เดินไปเถอะไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ อ้าว
ได้ช็อตเด็ดอยู่ได้ช็อตเด็ด
ล่วงไปหนึ่ง
เกลียดที่
อยู่
แตกหนึ่งสวยไปสวยครับ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่รู้ด้วยแม่งเป็นเดิน
มาขายอีกแล้วนะ โอเค
เราไปเจอกันต่อที่ E พี สองเลยครับ ปั๊มน้ำมันร้าง
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมทาง FuZz TV นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกหนึ่งรอบนะครับผมยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปดครับผม
แอทยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปดบริการฝากถอนเร็ว บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แอทยูฟ่าคิงหนึ่งแปดแปดนะครับผม
อุ้ยภูแตกว่ะพี่ โอ้โห สวยมากเลยครับ
โอ้ ได้ปิดคลิปได้สวยมากเลย
ขึ้นเลย
แก้ว
แจ๋ว
ได้การปิดคลิปแล้วตอนนี้
สวยที่สวย สวยที่สวยสวยที่สวย ดูผู้ไว้ผู้ผู้มันไอ้นั่นนี่ก็ผู้มัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกพวกไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเจอกันต่อที่ อี พี
Explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga.